สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงภาพรวมเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 17 กันยายน หรือเกิดในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ในเรือนภพตนุไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างโดดเด่น ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แต่แน่นอนว่าชีวิตของคนเราก็มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นตลอดเวลา มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็ก ๆ น้อยๆแต่นิดเดียวนิดเดียวถือได้ว่าชาวสิงห์และชาวกรกฎเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดี 90% เลยทีเดียวนะคะ ชาวสิงห์ก็ค่อนข้างแบบดีมากๆนะเหลืออีก 10% ที่เหลือก็คือแบบใช้สติวิจารณญาณความคิดรอบคอบแค่นั้นเองนะคะ แต่โดยรวมแล้วขึ้นไพ่เดอะสตาร์นี่คือชีวิตของชาวสิงห์ค่อนข้างโดดเด่น เฉิดฉาย มีความหวัง แล้วก็เห็นแบบเหมือนชาวสิงห์หลาย ๆ ท่านนะ ถ้าเกิดว่าผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมานะ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งแบบอาจจะเกี่ยวพันมาจนถึงเดือนมกราคมต้นปีนี้ เดือนกุมภาพันธ์ก็จะแบบเห็นแสงสว่างมากขึ้น เห็นทางออกที่จะประสบความสำเร็จ มีหนทางในการที่จะทดลองทำอะไรต่างๆ แล้วทำได้ดีมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเรื่องของร่างกายจิตวิญญาณอะไรต่างๆ ก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ บางท่านอาจจะแบบเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดมา แต่เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่แบบ เริ่มได้คือพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วมันมีแบบ พลังงานที่มันมีพลังงานที่จะสู้ต่อ มีพลังงานที่จะแบบดำเนินชีวิตต่อไปได้ แล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวสิงห์ค่อนข้างแบบชิลจะบอกว่าชิลก็ชิลได้นะ เรื่องต่างๆในชีวิตนี่คือแบบเหมือนชาวสิงห์แบบจะบอกว่า ปล่อยวาง ปล่อยวางก็ถูกนะคะทำด้วยความเต็มที่แล้วรู้จักพักผ่อน ก็คือรู้จัก timing ของตัวเองว่าโอเค เวลานี้ฉันจะต้องพักผ่อน เวลานี้ฉันจะต้องลุย เวลานี้ฉันจะต้องแบบคว้าจังหวะเอาไว้เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คือจะรู้จักจังหวะจะโคนในชีวิตมากขึ้น รู้จัก timing มากขึ้นว่าตอนไหนควรจะสงบ ตอนไหนที่ควรจะแบบมุทะลุดุดันได้นะคะ เพราะโดยปกติแล้วชาวสิงห์คุณเป็นราชสีห์เนาะ แล้วก็เป็นราศีธาตุไฟ เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็จะต้องเป็นสไตล์แบบว่า ยอม คือแบบว่ายอมหักไม่ยอมงออย่างเงี้ย ปกตินะของชาวสิงห์นะแบบยอมหักไม่ยอมงอ เสียหน้าไม่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะไรแบบเนี้ย แต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างแบบ เหมือนชีวิตมีประสบการณ์อะไรมาอย่างโชกโชนแล้วทำให้หลาย ๆ อย่างเนี่ย ไตร่ตรองแล้วก็ได้ทดลองทำได้รู้แล้วว่าโอเคมันก็เท่านี้แหละชีวิตมันก็มีเท่านี้แหละมันไม่ได้ยากไปกว่านี้แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายไปหมดซะทุกเรื่องทีเดียวเพราะฉะนั้นชาวสิงห์จะรู้จักหยิบจับช่วงจังหวะเวลาต่างๆในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อให้ตัวเองอะ ประสบความสำเร็จหรือชิลได้ราบรื่นได้มันไม่ใช่การหาทางหนีทีไล่นะคุณเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าชาวสิงห์เนี่ยรู้จักปรับตัวรู้จักที่จะแยกแยะแล้วก็รู้จัก timing ของตัวเองว่าจังหวะไหนเวลาไหนควรเข้าไปยุ่งจังหวะไหนเวลาไหนที่ควรจะสงบนะคะเพราะฉะนั้น เดือนนี้เป็นเดือนที่ชิลบอกเลยว่าแบบชิลในหลายๆเรื่องประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องสำหรับชาวสิงห์เนี่ยเมย์ให้คะแนนความปังแบบ 90% คุณดีมาต่อเนื่องเลยนะจำได้ว่าเดือนที่แล้วก็ดีนะคะอ่ะเรามาดูเรื่องของการงานค่ะเรื่องของการงานอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะโดยเฉพาะการเดินทางที่เป็นไปอย่างแบบ เนิบนาบเชื่องช้าอย่างที่บอกไงแม้กระทั่งการทำงานยังชิลเลยอะคุณนึกออกไหมหรือบางท่านชาวสิงห์บางท่านเริ่มงานใหม่ในเดือนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะหรือบางท่านก็มีเกณฑ์ที่ ไปนอกสถานที่กับหัวหน้างานนะมีทริปกับลูกค้ามี ออกนอกสถานที่ทริปกับผู้บริหารกับลูกค้า กับ เพื่อนฝูงนะเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยมี outing แบบนี้เป็นต้นซึ่งมันทำให้ชาวสิงห์แบบมีความกระชุ่มกระชวยมีความสดชื่นแจ่มใสมากขึ้นแล้วก็มีความสามัคคีในหมู่เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานมากขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวสิงห์ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องงานมากๆนะยิ่งเดินทางยิ่งได้รับความสำเร็จยิ่งเดินทางไกลยิ่งดีนะคะไพ่ในเรือนภพสุภะนะคะขึ้นไพ่ Eight of Wands ซึ่งแสดงถึงการประสบความสำเร็จการได้รับคำชื่นชมยินดีถึงแม้ชาวสิงห์บางท่านอาจจะไม่ได้ตำแหน่งแห่งที่ใหญ่โตแต่ ในสถานการณ์นี้ในสภาวะเนี้ยชาวสิงห์สามารถทำทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จแล้วได้รับคำชื่นชมคำยินดีจากคนรอบข้างถึงแม้ว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าแบบ อาจจะรู้สึกว่า แบบมันไม่ได้อย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ขึ้นตำแหน่งแบบขึ้นเลเวลไปเลยทันทีทันใดแต่ในภาพตรงนี้คือทุกคนมองเห็นเจ้านายมองเห็นทุกคนมองเห็นในผลงานของชาวสิงห์ทุกคนมองเห็นความโดดเด่นทุกคนมองเห็นชัดเจนว่าแบบชาวสิงห์ทำงานแล้วประสบความสำเร็จได้ขนาดไหนนอกจากนี้ยังได้รับคำชื่นชมจากลูกค้า จาก partner เพื่อนฝูงด้วย คือเดือนนี้เป็นเดือนที่งานคุณค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะ chill เดินแม้กระทั่งการเดินทางก็ยัง chill เลย ถ้าบางท่านได้เริ่มงานใหม่เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ทุกคนเอ็นดูเมตตานะ ทุกคนแบบว่าส่งเสริมสนับสนุนชาวสิงห์น้องใหม่ในองค์กรน้องใหม่ในบริษัท ให้คุณทำงานต่างๆ ได้อย่างสะดวกโยทิน เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก เพราะฉะนั้นชาวสิงห์ไม่มีอะไรน่าห่วงในเรื่องของการงาน การเงินขึ้นไพ่ Wheel of Fortune นะคะเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระพฤหัสที่แสดงถึงการขยับขยายเจริญเติบโตความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าชาวสิงห์การเงินในเดือนนี้สะพรั่ง ไม่ใช่สะพรึงนะสะพรั่ง บานสะพรั่งแล้วก็เติบโตขยายอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ได้มาด้วยโชคลาภนะ คือชาวสิงห์ถามว่าเดือนนี้มีโชคลาภไหม ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภมาจากการเดินทาง มาจากยานพาหนะ แต่ไม่ได้แบบเป็นล่ำเป็นสันขนาดนั้นนะ การเงินส่วนใหญ่จะมาจากงานเลย งานล้วนๆ คุณนึกออกไหมบางคนเนี่ยเขาถูกหวยบ่อยนะคุณ ถูกหวยรวยเบอร์บ่อย เขามีโชคลาภทางด้านนี้ แต่เดือนนี้ชาวสิงห์อาจจะ จังหวะจะโคนอ่ะมันจะมาจากเรื่องงานมากกว่าจากการเดินทาง อย่างเช่น คุณได้ออเดอร์จากลูกค้าจากการเดินทางไกลไปเยี่ยมเยียนลูกค้าไปเจอ partner ที่ต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันได้ออเดอร์รายใหญ่มาทั้งที่ปกติแล้วแบบ เป้าของคุณมัน แค่1ล้านอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเดินทางพอไปมี connection หรืออะไรใหม่ๆอ่ะ คือได้มาโดยที่แบบ5ล้าน6ล้าน10ล้านอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นชาวสิงห์หลายๆท่านประสบความสำเร็จทางด้านการเงินการงานการเงินมาก ซึ่ง การเงินที่ประสบความสำเร็จก็มาจากการขยับขยายด้วยของเกี่ยวเนื่องจากการงาน บางท่านได้งานใหม่ แล้วเงินก็ดีขึ้นแบบ double 2เท่า 3 เท่า ซึ่งมันทำให้ชาวสิงห์ค่อนข้างปลอดโปร่ง โล่งสบายมีความคล่องตัวมากขึ้นในเรื่องของการเงินการทอง แม้กระทั่งผลประโยชน์รายได้ต่างๆ ที่ชาวสิงห์คิดว่าแบบ อาจจะได้ benefit อาจจะได้ค่าตอบแทนมาอยู่ประมาณเท่านี้ ท่านใดเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะคิดว่ากำไรน่าจะอยู่ประมาณเท่านี้ margin น่าจะอยู่ประมาณเท่านี้ แต่ผลปรากฏว่าในเดือนนี้นะคะ ด้วยความที่คุณมี connection ที่ดี ด้วยความที่ชื่อเสียงเป็นที่ประจักษ์ มันทำให้คุณสามารถที่จะกำหนดราคาแล้วได้กำไรอย่างมหาศาล อันนี้สำหรับชาวสิงห์นะ ถ้าคุณไม่คิดที่จะเอาเปรียบคนอื่นจนเกินตัว อันนี้คุณได้รับอย่างแน่นอน ได้รับมากมายมหาศาลอย่างแน่นอน เติบโตทางการเงินคือดีมากกอไก่ล้านตัวนะ อันนี้อวยพรเลย ใครที่ค้านเมนะ ไม่อยากให้ค้านนะ ขอให้อวยเอาแบบ คือคุณต้อง positive thinking อะหมอดูอวยแล้ว คุณก็ต้องอวยตัวเองเข้าไปอีกนะคะ ว่าโอเค ฉันจะตั้งใจทำงาน ฉันจะแบบ ตั้งใจหา connection ใหม่ๆตั้งใจฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมีร้อยให้ได้หลักพันพันเป็นหมื่นแสนเป็นล้านเป็นต้นนะคะแล้วมันถึงจะประสบความสำเร็จได้อย่าให้เพียงการพยากรณ์เป็นเพียงแบบลมปากอะคุณนึกออกไหมคุณต้อง acting action กระทำด้วยตนเองด้วยนะคะแล้วมันถึงจะประสบความสำเร็จเรื่องเงินดีมากๆนะบอกแล้วโกยได้โกยเก็บได้เก็บอย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะเพราะว่าคือเดือนนี้มันก็จะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายเรื่องการเดินทางค่อนข้างมากหน่อยนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เก็บหอมรอมริบได้จะดีที่สุดนะคะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของสิ่งที่ดีเรื่องต่อไปเรื่องของความรักความรักก็ถือได้ว่าดีมากชาวสิงห์ท่านใดที่ยังโสดอยู่เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักคนถูกใจแน่นอนเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักคนถูกใจเจอกันแบบอาจจะไม่ใช่สายฟ้าแลบแต่มันเป็นภาวะที่แบบพอคุยถูกอกถูกใจแล้วมันเป็นการแสดงออกให้เห็นเด่นชัดว่าเธอชอบฉันฉันชอบเธอนึกออกไหมแล้วมันเป็นความรักที่ค่อนข้างรีแลกซ์เป็นความรักที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะถึงแม้ว่า มีจะแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มันก็จะมีความแบบเหมือนรู้กันสองคนหรือเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยรู้ด้วยหรือเพื่อนเป็นคนคอยสนับสนุนด้วยว่าแบบคนนี้น่ารักคนนี้ใช้ได้นะคนนี้โอเคนะ แบบนี้นะคะสำหรับชาวสิงห์ที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะความรักคนรักคู่ครองยังสนับสนุนช่วยเหลือดีมากๆไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วแต่สนับสนุนดีมากส่งเสริมอวยยศคุณ โอ้ยเป็น backup ที่ดีทุกอย่างเป็นช้างเท้าหลังที่ดีมากแต่ถ้าเกิดว่าใครมีลูกหลานอันนี้ต้องระวังเขาจะมีความอินดี้ในตัวเองค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะดื้อเขาจะอะไรนะเขาแค่สงบเงียบอยู่ในมุมของเขามีความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณบางคนอาจจะมีลูกหลานที่ เรียกว่าอาจจะอารมณ์แปรปรวนหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าเขานอกลู่นอกทางอะคุณนึกออกไหมคืออารมณ์วัยรุ่นอารมณ์ซับซ้อน complicate สับสนอะไรก็ไม่รู้อาจจะมีแบบจินตนาการสูงซึ่งคุณอาจจะเข้าไม่ถึงแต่ว่าเขาก็จะทำตามหน้าที่ของเขาปฏิบัติหน้าที่ของเขาได้อย่างดีนะคะเพียงแต่จะอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนหน่อยในเดือนนี้สำหรับลูกหลานของชาวสิงห์นะคะ เรื่องที่อาจจะต้องเตือน ไม่เชิงเตือนนะเพราะเดือนนี้มันดีค่อนข้างหมดเลยค่ะ <laughs> อยากจะให้ 100% จังเลยนะคะเรื่องของ เดือนนี้เป็นเดือนที่บอกอย่างที่บอกนะคะชาวสิงห์จะมีเกณฑ์การเดินทางเยอะหรือแม้กระทั่งชาวสิงห์บางท่านมีเกณฑ์โยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายสาขาที่ตนทำงานอยู่จาก ไม่รู้อะจากต่างจังหวัดมาอยู่ในเมืองในเมืองไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้แต่ว่ามันเป็นการโยกย้ายที่ประสบความสำเร็จเป็นการโยกย้ายที่ดีคุณไม่ต้องกังวลนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะหรือแม้กระทั่งชาวสิงห์บางท่านอาจจะย้ายสำมะโนครัวก็คือย้ายบ้านที่อยู่อาศัยเลยนะคะไปอยู่อีกสถานที่นึงนะอาจจะจังหวัดใกล้ๆกันหรืออะไรแบบนี้เป็นต้น อีกเรื่องนึงก็คือเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะญาติพี่น้องจะ บินกลับมาเยี่ยมหรือ มาเยี่ยมเยียนนะคะชาวสิงห์เนาะอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียนชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะโดยรวมแล้วดีหมดเลย12นาทีเป็นอะไรที่เร็วมากปกติแล้วเมย์พูดคลิปนึงชาวสิงห์กับชาวกันที่แทบจะจับมือถือแขนกันเลยแบบชาวเราทั้งคู่นี่คือแบบ หนักนะก็ค่อนข้างแบบสาหัสสากรรจ์มาพอสมควรก็จะจับมือฝ่าฟันกันไปแล้วปกติคลิปหนึ่งก็จะเกิน30นาทีแต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกของชาวสิงห์ที่เมย์อวยยศให้เลยคุณคิดดูสิ ในเรือนภพตนุขึ้นไพ่ The Star The Star มันคือดาวเด่นบนท้องฟ้า The Star มันคือการเห็นแสงสว่างการเห็นในท้องฟ้าที่มืดมิดเราได้เห็นแสงสว่างเราได้เห็นช่องทางชาวสิงห์ได้เห็นช่องทางได้เห็นอะไรที่มันแบบ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวสิงห์จะเติบโตก้าวหน้าต่อไปได้มันไม่มืดมนอีกต่อไปมันเป็นอะไรที่มีจุดหมายปลายทางให้สำหรับคุณเพราะฉะนั้นชาวสิงห์อย่าได้กลัวโปรดจงลงมือทำเก็บหอมรอมริบอดออมอดทนอดใจนะคะแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จเรื่องงานทำไปไม่มีปัญหานะเพื่อนฝูงคนในครอบครัวเจ้านายยังคงเมตตาเอ็นดูอยู่เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวสิงห์จะได้เจอสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีจะมีสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณเรื่องงานเรื่องเงินดีนี่ชีวิตเราก็ดีไปแบบ 70-80% แล้วนะคุณนึกออกไหมเนาะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ ชาวสิงห์แบบแทบ จะดีทุกเรื่อง อวยยศให้เลยละกันนะคะอุปสรรคอาจจะมีบ้างนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงมันมีของที่อยากได้เยอะพอได้โบนัสได้ บางท่านอาจจะได้โบนัสบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแห่งที่นะได้เงินเดือนเพิ่มอย่างเงี้ยแล้วมันมีของที่อยากได้เยอะนะเลือกไม่ถูกว่าจะเป็น iPhone หรือจะเป็น Samsung ดีอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่ใช่ว่าซื้อทั้งสองค่ายมาเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะคุณขานะค่อยๆค่อยๆดูสเปคค่อยๆเลือกนะอุปสรรคคือความอาจจะมีความแบบลังเลนิดๆหน่อยๆในการใช้จ่ายในการลงทุนช่องทางในการลงทุนการเงินต่างๆอะไรแบบนี้นะคะหรือแม้กระทั่งเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวสิงห์คนที่โสดอยู่อะเนื้อหอมมากเนื้อหอมสุดๆแล้วคุณเป็นดาวเด่นโดดเด่นมากพอเนื้อหอมทีนี้ทำไงอะคนจีบเยอะนี่บางคนอาจจะเถียง บางคนอาจจะเถียงเมย์ว่าแบบจะมีหรอคุณเมย์อะไรเดี๋ยวดูนะคะบางทีอาจจะ แบบเจอคนที่เข้ามา แบบจีบคุณอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่คนเดียวพอมาหลายคนแล้วตัดสินใจไม่ถูกคุยพร้อมกันทั้งคู่อันนี้ ก็สุดแล้วแต่จะพิจารณานี่ยกตัวอย่างนะคะว่าเดือนนี้เพราะว่าในเรือนภพอริเนี่ยขึ้นไพ่ Lovers นะคะซึ่งเป็นไพ่เมเจอร์ด้วยไพ่ใบใหญ่นะคะมาแสดงให้เห็นเด่นชัดว่า อุปสรรคของชาวสิงห์คือแบบเหมือนรักพี่เสียดายน้อง ได้คืบจะเอาศอกได้อย่างหนึ่งก็อยากได้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะระมัดระวังความเจ้าชู้ถ้าชาวสิงห์ท่านใดเจ้าชู้ระมัดระวังความเจ้าชู้การเสียเงินเสียทองอะไรแบบนี้อันนี้ต้องระวังใครที่มีปัญหาเรื่องของ คดีความการตัดสินเรื่องของชู้สาวหรืออะไรแบบนี้อันนี้อันตรายมาก อันนี้น่ากลัวมากนะคะแต่ว่าถ้าท่านใดมาแบบถูกต้องไม่เอาเปรียบตัวเองและผู้อื่นรักษาศีลห้าประกอบสัมมาชีพชอบโอ้ยคุณเอ๋ยเอาไปเลย 90% 100% เลยละกันเอาให้ปังๆนะคะเพราะฉะนั้นชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เมย์อวยยศเต็มที่ขอเพียงแค่คุณแบบ รู้จัก timing ของตัวเองรู้จักจังหวะจากโคนเวลาไหนควรโกยเวลาไหนควรนิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวรับรองผ่านไปได้อย่างฉลุยร่ำรวยมหาศาลแน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีแบบหลักพันให้หลักหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านเป็น10ล้านร้อยล้านกันไปเลยทีเดียวขออวยชัยให้โชคนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปเมย์จนจบคลิปนี้สั้นมากจริงๆไม่มีอะไรจะต้องเตือนกันมีแต่อวยยศให้กันแล้วก็ขอให้คุณดำเนินตามเส้นศีลธรรมที่ยึดไว้นี้อย่างดีงามนะคะประสบความสำเร็จทุกประการขอบคุณที่รับชมคลิปเมย์และ รับชมคลิปโฆษณาระหว่างคลิปจนจบขอบคุณมากๆทุกการสนับสนุนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ